ที่ทำมาจากผลไม้พื้นเมืองของเรา
วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีร่วมกับสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี จัดกิจกรรม ยู บี ยู Research and Innovation Press Conference สองพันยี่สิบห้า เพื่อสื่อสารงานวิจัยและนวัตกรรมสู่สื่อมวลชน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเทศกาลม่วนคักฮักมออุบลปีที่ สาม เพื่อสื่อสารความสำเร็จของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลงานวิจัยและนวัตกรรมที่มีคุณค่าจากทุกคณะวิทยาลัยและสำนักมานำเสนอและสร้างความร่วมมือกับเครือข่ายสื่อมวลชน ได้รับเกียรติจากนายภพภูสมปอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวเปิดกิจกรรม โดยนำเสนอผลงานผลิตภัณฑ์จากฟาร์มเกษตรกรอัจฉริยะ และเกษตรกรผู้ปลูกมะเขือเทศหวาน ผลิตภัณฑ์จากผู้ประกอบการอาหารแปรรูป ภายใต้โครงการระบบนิเวศและนวัตกรรม เพื่อพัฒนาผู้ประกอบการอาหารแปรรูปจากวัตถุชีวภาพ ผลิตภัณฑ์ปลาดุกบิ๊กอุย เพิ่มเกรดไขมันที่ไม่อิ่มตัวสูง ที่พัฒนาโดยมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์จากเครือข่ายผู้ประกอบการของมหาวิทยาลัย อาทิผลิตภัณฑ์ มัฟฟิน เพื่อสุขภาพสูตรเพิ่มโปรตีน และเบเกอรี่ ผงกล้วยน้ำว้าดิบออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ หวานใจไทยสาโท non-alcoholic ไอศครีมข้าวเม่า freeze dry ขนมปั้นคริบ ขนมเปี๊ยะ Natural to Future ผลิตภัณฑ์ที่ลับเล็บแมว และกระดาษกันกระแทกจากฟางข้าว ผงชงข้าวไรซ์เบอร์รี่แก่นตะวัน ยี่ห้อบาริสต้า และครีมกันแดดจากม่อน ยี่ห้อเอนโต อีสานซอสเซจ by Grill and Go ไส้กรอกอีสานโดย Grill and Go ส่วน Grace Organic Farm พร้อมผลิตภัณฑ์จากโรงงานต้นแบบ ยู บี ยู Pilot Plant อีกทั้งยังมีบูธนิทรรศการจากงานวิจัยและการบริการวิชาการที่สำคัญอาทิผลิตภัณฑ์จากโครงการวิจัย การเพิ่มความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานราก และศักยภาพการแข่งขันสำหรับชุมชนทุนทางวัฒนธรรม อำเภอเขมราฐ และอำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานี ผลิตภัณฑ์จากโครงการวิจัยการพัฒนาพื้นที่เพื่อแก้ไขปัญหาความยากจน บนฐานเศรษฐกิจชุมชน จังหวัดอำนาจเจริญ และจังหวัดอุบลราชธานี และศูนย์ศึกษาอินเดียแห่งมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ในห้วงท้ายมหาวิทยาลัยอุบลราชธานียังได้นำสื่อมวลชน ร่วมชิม ยู บี ยู Chef Table จากหลักสูตรการท่องเที่ยวและการโรงแรมเซตที่หนึ่ง สเต็กซอสครีม แก่งอ่อมไข่ผำ และขนมไข่หงส์ ไส้อัลมอนด์คั่ว สตรอเบอรี่เชื่อมกับมะพร้าวอ่อน และเซตที่สอง ตอร์ติยาแซงว่ากุ้ง ในสไตล์ลาซานญ่าเสิร์ฟคู่กับปานิปุริ ซันซามะม่วงน้ำดอกไม้สไตล์ไทย และกุหลาบจามุย ไส้ขนมเทียนเค็ม ซึ่งคว้ารางวัลชนะเลิศนวัตกรรมอาหารร่วมสมัยระดับประเทศอีกด้วย
สองนะเป็น เอ่อตอร์ติญาแซง อธิบายง่ายๆตอร์ติญาเป็นอาหารสเปนที่